ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงของ ข้อคิดคำสอน กับพระครูสุนทรจันทโรภาส ว่าด้วยเรื่องของอย่าใฝ่สูง อย่าใฝ่สูงในที่นี้หมายถึงเป็นผู้น้อยนะถ้อยทีมีเคารพ ถึงคราพบผู้ใหญ่ค่อยไขขาน อย่าโอหังตั้งตน ดังคนพาล กำหนดการสมาคม ให้สมควร กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี้เป็นหลักคนดีชี้ครบถ้วน คนดีล้วนใจมั่น กตัญญู การอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนรักมีคนรัก กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนักนี้เป็นหลักคนดีชี้ครบถ้วน คนดีล้วนใจมั่นกตัญญูการอ่อนน้อมถ่อมตนมีคนรัก หากหานหัก สักสามไม่งามหลู จะพูดจาอย่าถึง ขึ้นมึงกูนั่งเดินดูหน้าหลังระวังตน จงดูอย่างมยุรา พญาหงส์ รักษาขนคงแท้แม้แต่ขน งามนิ่มนวล ชวนจินน่ายินยนประชาชนชื่นชมนิยมกัน อย่าเอาเยี่ยงกาดำ ที่ต่ำสัก อย่าย้ายยักษ์ปลอบกายเที่ยวผ่าน ผ่านพ้น เข้าฝูงยูงฝูงหงส์ลืม พงพันธุ์ เขารู้กันพลันไล่ ไม่ใหญ่ดี ต้องผิดหวังดังจิตที่คิดนึกพอรู้สึกที่เห็นแทบเป็นผีเพราะใฝ่สูงเกินศักดิ์ที่จักมี ประชาชีชิงชัง ไม่หวังชม ที่มาพระครูอุดม สารกิจ ท่านประพันธ์ไว้ท่านทั้งหลาย เขาบอกว่า อยู่ สูง ให้มองต่ำอยู่ต่ำให้มองสูง อยู่ดินให้มองฟ้า อยู่ฟ้าให้มองดิน ในทำนองของการที่เราอย่าใฝ่สูงเกินตัวเกินตน เกินบุญกุศลที่เราพึงมีพึงได้ ฉะนั้นคำกล่าวนี้ก็เข้ากับตรงที่ว่า แข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้ แต่แข่งบุญภาวาสนาแข่งกันยาก ฉะนั้นท่านทั้งหลายเมื่อมัวแต่ขอรอแต่วาสนา เอ่ยปากทีก็มีแต่ขอเข้ามา สักวันหนึ่งก็หมดที่ขอหมดที่ไป เพราะเราหมด บุญที่จะขอกันแล้วต้องทำเองต้องสร้างเองด้วย ฉะนั้นคำกล่าวนี้อย่าใฝ่สูง อย่าทำดีแล้วหวังดี อย่าทำบาปแลกบุญจะขาดทุนเรื่อยไป นั่นก็ขอเตือนไว้ ขอให้ได้ตามสมจริงตามสมควร ไม่งั้นก็จะแพ้ภัยเป็นไปเอง ขอเจริญพร